ใครที่ชอบในเรื่องของเสื้อผ้าหรือไอเทมจัดเต็ม วันนี้แหละเธอคุ้มแน่นอนจำได้ไหมว่า กูเริ่มจากอะไรดีเนี่ย ตัวที่แพงที่สุด
อ๋อปื้มคิดว่าน่าจะตัวนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยปื้มต้องทำยอด
พอจะบอกได้ไหมว่าในส่วนของกี่
วันนั้นเนาะสี่แสนมั้งสี่แสนมั้ง
กุญแจกุญแจ แล้วก็ยังไม่จบนะ มีมือหมาด้วย
อ่ะรองเท้ารองเท้าหนูมีรองเท้าเท้าแบบของบาเลนคือคู่ก่อนของเขาอ่ะเขาทำหนักมากค่ะจนหูหนูเลือดออก
ไหน ไม่ทราบว่าศาลาสี่ไปทางไหนแล้วคะ เฉียวอ่ะ จับน้ำตาด้วยค่ะทีมงานหัวเราะจะน้ำตาไหลไปหมดแล้วน่ารัก
นี่เป็นเพื่อนกับคนนี้ มันมีนกพิราบด้วยแต่หนูไม่ซื้อหนูก็เลยซื้อนกพัฟฟิน
เคดีพนกพิราบเป็นแถวบ้านเราเยอะเนาะไอ้พัฟฟินนี่น่าจะไม่ค่อยมีหรอกในไทยอ่ะ
ใช่ไม่มีค่ะ
ปะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ยจวาดอสันเหรอ
อ๋อ เจ ดับเบิลยู Anderson